เอาไปทิ้งขยะไปทิ้งขยะ
เก่ง
เก่งมาก ใช้กระดาษทิชชู่เสร็จแล้วก็ทิ้งถังขยะเก่งมาก เก่งตบมือ
ตบมือนี่มาอยู่ข้างๆพี่บิวนี่
<laughs> ตบมือตัวเอง มานั่งตรงนี้ให้กำลังใจพี่บีมนี่มานั่งตรงนี้ให้กำลังใจพี่บีม เร็วๆมานั่งตรงนี้ให้กำลังใจ
นี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>
เอ้ย
เออค่อยๆ
เต็มมาก
หอมฮักหน่อย
นี่ไม่เนม
หอมฮักหน่อย
ไม่เนม นี่ไม่เนม
เย็นนิดหน่อยหอมฮักที่นี่หอมฮักที่นี่ จุ๊บจุ๊บกะจุ๊บจุ๊บกะ นี่นี่ฮะนี่ฮะจุ๊บนี่ฮะ
จู
<laughs> ให้กำลังใจนะคะยุยุให้กำลังใจ
ใจดู
ยุอันนี้เรียกว่าอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
คุณหมูคุณหมู
เอาดีๆเอาอีกทีสิ
คุณหมูคุณหมู
ข้าวหมูข้าวหมู
คุณหมู
เรียกข้าวหมูเหรอ
คุณหมู
แคบหมู
คุณหมู
อยากกินไหม
ดิง
แกะไหมครับ
เด
แกะโอเคแกะให้
น้ำ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก แบบนี้แปลว่าถูกใจนะคะ
น้ำ
ถูกใจมาก
ไม่ได้แต่
แคบหมูอร่อยไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะยูอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
คุณหมู
ฮะ
คุณหมู
แคบหมู แคบหมู
อร่อยมาก
อร่อยมาก พายุนะคะจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาเราให้กินอะไรเนาะแล้วเราถ่ายคลิปเขาเก็บไว้ แล้วพอเขาได้ดูคลิปนั้นอีกครั้งหนึ่งเขาจะเรียก <laughs> ของชิ้นนั้นมากินอีก จะเอาแคบหมูจะเอาแคบหมู แล้วเขาจะจำสถานที่ได้ เขาจะจำสถานที่ได้ เขาจะขั้นตอนแรกเขาจะพาเราไปสถานที่ที่เขากินแคบหมูหรือก็กินของชิ้นนั้น พอไปถึงสถานที่นั้นเขาก็จะถามหา ของชิ้นนั้นที่เขากินที่นั่น <laughs> บิมเคยพาเขาไปกิน อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ
นายหนู
ขนมแบบขนมไทยอ่ะที่ศาลาของนู่นของที่อำเภอ แล้วเขา
มี
จะไปศาลาอย่างเดียวเลย
ขนม ของชินูมีข้าวมันฉันนูต่ำ
เอออร่อยไหมอ่ะแบบนั้นอ่ะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
มีขนมน้อย
เออมีขนมน้อย นมเม็ดหมดแล้วทำยังไงอ่ะเราไปซื้อขนมนมเม็ดไหม ซื้อที่ไหนดีน่ะ ฮะ ไปซื้อที่ไหนดี
นกจอมานี่
ฮะ
นกจอมานี่
รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่เหรอ เออไปซื้อที่ไหนล่ะมันหมดแล้ว
นบนม
รสนม รสอะไรอีก
นบเสียบชอเจนเน็ต
รสช็อกโกแลต รสอะไรอีกหมดหรือยัง
อันนบนม
รสนม
อันนบแน่
รสอะไรนะ
นบแน่
รสแนมีอะไรอ่ะ
นบเผ็ด
รสเผ็ด
อร่อยมาก
รสเผ็ดอร่อยมากไม่มีนมเม็ดรสเผ็ดนี่ อันนี้ล่ะ
คุณหมู
เออแค่หมู
หมูดา
พายุปกติกับแบบ ถ้าเราหน้าเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาก็จะกลัวนะแต่ว่าเขาไม่กลัวบิม <laughs> พายุไม่เคยกลัวบิมไม่เคยกลัวการเปลี่ยนแปลงของบิม อะไรครับโอ้อันนี้หมอนยุใช่ไหม